ค่ะ ต่อไปเป็นวิชา Earth Science อยู่นะคะ ข้อ 74 นะคะ โอเค เขาเป็นเรื่องของหินเนาะ ข้อใดจับคู่หินแปรกับหินต้นกำเนิดที่ถูกแปรสภาพไม่ถูกต้อง ข้อ 1 หินไนส์แปรจากหินชีส ข้อ 2 หินอ่อนแปรจากหินปูน ข้อ 3 หินชีสแปรจากหินดินดาน ข้อ 4 หินควอตไซต์แปรจากหินทราย บางคนก็อาจจะอึ้งๆไป หินอะไรก็ไม่รู้ชื่อแปลกๆใช่ไหม ทีนี้ การที่เราจะทำข้อนี้ได้เนี่ย เราต้องรู้จักประเภทของหินก่อน โอเค คือเขาถามถึงหินแปรใช่ปะ เราก็มาดูกันก่อนว่า หินมีทั้งหมดกี่ชนิดเอ่ย หิน จะแบ่งออกเป็น3ชนิดหลักๆ 1ก็คือหินอัคนี หินอัคนีก็คือหินที่เกิดจากพวกการเย็นตัวของแมกมาหรือว่าลาวาหรือว่าเป็นพวกที่มันเป็น หินหนืดใต้พื้นโลกใต้ผิวโลกอะนะคะ แล้วมันก็เย็นตัวใช่ไหม หินอัคนีอะมันจะแบ่งออกเป็น2แบบฟึบ คืออัคนีแทรกซ้อน กับหินอัคนีพุ อัคนีแทรกซ้อนก็คือมันค่อยๆเย็นตัวอย่างช้าๆ จะเห็นเป็นดอก เห็นเป็นดอกแร่เป็นเม็ดๆอะไรเงี้ย ผิวของเขาเรียกว่าเนื้อหินน่ะ จะมีลักษณะเป็นดอกแร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเรียกว่าหินอัคนีแทรกซ้อน คือเกิดจากการเย็นตัวของแมกมาใต้ผิวโลก ต่อไปคือหินอัคนีพุ หินอัคนีพุคือหินอัคนีที่เย็นตัวอย่างรวดเร็ว คือเย็นตัวบนผิวโลกนั่นเองนะคะ ก็คือเมื่อลาวาไหลออกมาแล้วเนี่ยมันก็เย็นตัวอย่างรวดเร็วใช่ปะ เราจะเรียกหินอัคนีว่าหินอัคนีพุ เพราะว่ามันพุออกมาใช่ไหม แล้วก็เนื้อสัมผัสของมันเนี่ย มันจะไม่มีเขาเรียกว่า texture อ่ะ มันจะไม่เห็นเป็นดอกดอกของแร่ เพราะว่าพวกแร่ต่างๆมันยังตกผลึกไม่ทัน ก็จะเรียกว่าอันเนี้ยเป็นหินอัคนีพุ ทีนี้หลังจากเกิดหินอัคนีขึ้นแล้วเนี่ย มันก็เกิดการผุพังถูกปะ เกิดการผุพังปุ๊บ ก็มีการผุพัง มีการกัดเซาะลงไปปุ๊บ กลายเป็นตะกอนถูกไหมคะ แล้วพอตะกอนนี่มันก็อัดแน่นสะสมกันกลายเป็น หิน ตะกอน หรือบางคนเขาก็เรียกว่าหินชั้น เพราะมันสะสมทับกันเป็นชั้นๆชั้นๆไปเรื่อยๆ ก็คือหินอัคนีเนี่ยมันแตกหักแตกหักโดนกัดเซาะโดนผุพังอะไรเงี้ย ออกมากลายเป็นตะกอนต่างๆ แล้วตะกอนต่างๆก็ไปทับถมทับถมอัดแน่นกลายเป็นหิน อีกครั้งหนึ่งก็เรียกว่าหินตะกอนเนาะ โอเค หินตะกอนก็จะมี2แบบ 2แบบเขียนไงดี ฟึบ คือ1คือตะกอนเคมี ตะกอนเคมีก็คือเป็นพวกแบบหินที่ เขาเรียกว่าอะไรตะกอนเคมีชีวะ ก็เป็นพวกเชื่อมประสานแล้วก็มีพวกหินปูนอะไรอย่างเงี้ยเป็นตะกอนเคมีเนาะต่อไปก็เป็นหินตะกอนแบบที่มันเป็นพวก เศษหินก็คือพวกหินทราย หินกรวดมนกรวดเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นพวกหินกายภาพอะไรเงี้ยที่มันแบบแตกๆแล้วก็มาทับกันแต่อีกอันคือหินชีวภาพก็คือเป็นหินที่แบบ เกิดจากการทับถมของซากหอยเปลือกหอยแพลงก์ตอนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไดอะตอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นหินตะกอนชีวะเนาะ โอเคทีนี้พอหินกรณีหรือหินตะกอนเนี่ยมัน ถูกดันเข้าไปใต้พื้นโลกมากๆฟึบหรือว่าโดนความร้อนความดันฟึบ มันจะกลายเป็นหินแปร ก็คือมีความร้อนความดันใช่ปะ ทำให้อัดแน่นเอาหินอัคนีไปเผาเอาหินอัคนีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโดนหินอัคนีมีความร้อนมากๆโดนความดันอัดมากๆจะกลายเป็นหินแปรรวมทั้งหินตะกอนเหมือนกันมีความร้อนความดันมากๆก็จะกลายเป็นหินแปรทีนี้หินก็จะมี3แบบก็คืออัคนีตะกอนแล้วก็แปรใช่ไหมคะทีนี้เขาบอกว่า ข้อใดจับคู่หินแปรกับหินต้นกำเนิดที่ถูกแปรสภาพได้ไม่ถูกต้อง หินต้นกำเนิดคืออะไร หินต้นกำเนิดก็คือหินก่อนที่มันจะเป็นหินแปรถูกปะถ้าสมมติว่าหินอัคนีแปรไปเป็นหินแปรปุ๊บหินต้นกำเนิดของหินแปรตัวนี้ก็คือหินอัคนี แต่ถ้าเกิดเป็นหินตะกอนแปรไปหินแปร หินต้นกำเนิดของหินแปรอันนั้นก็จะกลายเป็นหินตะกอนอย่างนี้ ดังนั้นเราลองมาดูช้อยกันค่ะ เขาบอกว่าหินแปรแปรจากหินแกรนิตหินไนท์แปรจากหินแกรนิตถูกหรือเปล่า หินไนท์แปรจากหินแกรนิตถูกไหมคะ อันนี้ถูกต้องนะ หินไนท์แปรจากหินแกรนิตถูกต้องฟึบ หินอ่อนแปรจากหินปูน ถูกไหมเอ่ย ถูกต้องนะคะ หินอ่อนแปรจากหินปูน หินไนท์เนี่ย หินแกรนิตปกติมันจะเป็นเม็ดๆอย่างนี้ใช่ไหม เป็นเม็ดๆแร่อย่างนี้ฟึบฟึบฟึบมีแร่อะไรต่างๆมากมาย ก็จะเป็นสี เคยเห็นตามซิงค์ของอ่างล้างหน้าอะไรพวกนี้ไหมคะ ที่เป็นหินแกรนิตอ่ะ เนี่ยนะ หรือไม่ก็พื้นรถไฟฟ้าใต้ดินอย่างเงี้ย ก็จะเป็นหินแกรนิต มันจะเห็นเป็นเม็ดๆใช่ไหม ทีนี้หินไนท์เนี่ย มันทำให้แกรนิตอ่ะ แกรนิตจะโดนความดันความร้อนปุ๊บกลายเป็นหินไนท์ซึ่งพอมันโดนความดันปุ๊บเนี่ย โดนความดันความร้อนเนี่ย ไอเม็ดแร่ต่างๆมันจะถูกบีบเป็นเส้นๆอย่างนี้ ฟี ก็คือจะเห็นกลายเป็นริ้วขนาน เพราะว่ามันถูกอัดแบบนี้ถูกปะ ก็จะกลายเป็นริ้วๆเส้นๆอย่างนี้ เพราะว่าเม็ดแร่ถูกบีบ เราก็เรียกตรงนี้ว่าริ้วขนาน หินไนท์เป็นหินแปรที่มีริ้วขนาน โอเค ต่อไปหินอ่อนแปรจากหินปูน หินอ่อนแปรจากหินปูนเป็นการแปรแบบ แปรสัมผัส โอเค การแปรมีสองแบบ เดี๋ยวบอกก่อน การแปรมีสองแบบ หนึ่งคือการแปร แบบ ไพศาล แปรแบบไพศาล ไพศาลแปลว่าบริเวณกว้างใหญ่ใช่ปะก็คือเป็นบริเวณที่เปลือกโลกมันมุดอย่างเงี้ยปึ๊บ เปลือกโลกมันมุดเข้าไปอีกแผ่นหนึ่งใช่ไหม เมื่อโลกเปลือกโลกมันมุดเข้าไปอ่ะมันก็จะมีความร้อนถูกปะคะ มีความร้อนแล้วก็มีความดันด้วยใช่ไหม ทำให้อันเนี้ยเกิดการแปรแบบไพศาลก็คือมันแปรทั้งเปลือกเลยอะถูกปะแผ่นเนี้ยก็คือช่วงนี้ทั้งหมดถูกแปรไปหมดเลย ก็เป็นบริเวณใหญ่กว้างใหญ่ ก็จะเรียกว่าแปรไพศาล ก็คือจะมีทั้ง ความร้อน บวกความดัน การแปรแบบไพศาลจะทำให้เกิดริ้วขนาน จะทำให้เกิดริ้วขนานก็คือหินจะถูกบีบเป็นเส้นๆแบบเนี้ยแร่จะถูกบีบเป็นเส้นอย่างเงี้ย ก็จะเห็นเป็นริ้วขนานตามแนวการอัดเนาะ โอเค อันนี้คือการแปรแบบไพศาล อันที่สองคือการแปรสัมผัส แปรสัมผัสเกิดขึ้นได้อย่างไร แปรสัมผัสเกิดขึ้นได้จากสมมติว่ามันเป็นชั้นหินอย่างนี้ใช่ปะ แล้วอยู่ๆมันมีแมกมาซึมเข้ามาปึ๊บอย่างนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์ของแมกมานะคะ แบบอยู่ๆก็มีก้อนแมกมาซึมขึ้นมาปึ๊บ บริเวณแมกมาคือหินร้อนถูกไหมคะ คือหินหนืดที่ร้อนมาก ดังนั้นบริเวณที่สัมผัสกับหินชั้นตรงเนี้ย มันจะเกิดการแปรแบบสัมผัสปึ๊บ เนี่ย ตรงเนี้ย บริเวณเนี้ย แถบเนี้ย ก็จะเกิดการแปร ก็คือเป็นการแปรแบบสัมผัส ปึ๊บ การแปรแบบสัมผัส ถามว่ามันเกิดบริเวณกว้างไหม ก็กว้างแต่ว่ามันไม่ได้เกิดบริเวณ มันเกิดแค่บริเวณผิวสัมผัสกับแมกมาถูกป่ะคะ ดังนั้นทำให้บริเวณตรงเนี้ยจะโดนความร้อน บริเวณตรงนี้จะโดนความร้อนจากแมกมา ทำให้ มันเกิดการแปรขึ้น พวกองค์ประกอบแร่จะเปลี่ยน เกิดการหลอมของแร่อะไรอย่างเงี้ย ในชั้นหินนะคะ ก็ทำให้เกิดเป็นหินแปรแบบสัมผัส แปรสัมผัส ดังนั้นแปรสัมผัสคุณ เขาเรียกว่าคีย์ของมัน หรือว่าใจความหลักของมันก็คือมีความร้อนนั่นเอง มีความร้อน แปรแบบสัมผัสจะมีแต่ความร้อนเนาะ ก็คืออาจจะมีความดันได้นิดหน่อย แต่ว่าความร้อนจะมีเยอะกว่า โอเคปะ ดังนั้นการแปรสัมผัสก็คือ ไม่ค่อยมีความดันมาก ไม่เกิดริ้วขนาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความร้อนอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ โอเคนะคะ ดังนั้นหินแปรมี2แบบนะคือแปรแบบไพศาลแปรแบบสัมผัส แปรแบบไพศาลก็คืออย่างยกตัวอย่างอันแรกคือหินไนท์ก็คือจะเกิดริ้วขนานถูกไหมแปรจากหินแกรนิต ต่อไปหินอ่อนแปรจากหินปูนเป็นการแปรแบบสัมผัส ก็คือมันไม่เกิดริ้วขนานถูกไหมคะ เคยเห็นหินอ่อนป่ะพื้นหินอ่อนอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นการแปรจากหินปูนเนาะ ไม่เกิดริ้วขนาน ต่อไป หินชีสแปรจากหินดินดานถูกไหมเอ่ย อันนี้ยังไม่ฟันธงเดี๋ยวพี่จะมี แผนภาพมาให้ดูฟึบ ส่วนอีกอันนึงคือหินควอตไซต์แปรจากหินทราย ควอตไซต์เขียนภาษาอังกฤษว่า โอเค ควอตไซต์คำว่าควอตฟึบ ควอตมันคือเม็ดทรายเลยค่ะ หินทรายเนี่ยก็จะเกิดจากการประกอบจากแร่ควอต เนี่ย มันจะเกิดจากการประกอบ จากแร่ควอตก็คือเม็ดทรายต่างๆคือแร่ควอตนะคะ ดังนั้นควอตไซต์ก็เป็นการที่บ่งบอกแล้วว่ามันแปรมาจากหินทราย ก็คือหินทรายเนี้ยโดนความร้อน อันนี้ความร้อนเนาะ มันโดนความร้อนทำให้พอโดนความร้อนแล้วอ่ะ เม็ดทรายแต่ละเม็ด สมมติว่าหินทรายเป็นเม็ดๆอย่างนี้ถูกไหมคะ เม็ดทรายแต่ละเม็ดมันหลอมเชื่อมกันฟึบกลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลย เราก็เลยเรียกจากหินทรายที่เคยเห็นเป็นเม็ดเม็ดทรายอัดๆกันอย่างเงี้ย แล้วพอมันโดนความร้อนทำให้เม็ดทรายหลอมกันกลายเป็นหนึ่งเดียว เราจะเรียกหินนี้ว่าหินควอตไซต์ ทีนี้เรามาดูว่าข้อ3ผิดยังไง หินชีสแปรจากหินดินดานถูกไหมเอ่ย หินชีสคืออะไรบางคนอาจจะไม่เคยได้ยิน เรามาดูแผนภาพนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นแผนภาพการแปรของหินแปรเนาะ อันแรกเลยคือตึ๊บ ตอนแรกจะเป็นหินดินดานถูกปะ รูปนี้คือหินดินดานนะคะ ก็คือ แกนนี้คือความดันนะคะ ถ้าเกิดยิ่งไปทางนี้ก็คือยิ่งมีความดันมาก โอเค อันนี้ก็จะยิ่งดันมาก ถ้าไปทางแกนนี้ก็คือเป็นอุณหภูมิ อันนี้ก็คืออุณหภูมิสูง โอเค อุณหภูมิสูงก็จะไปทางนี้นะ นี่ตอนแรกเริ่มแรกเลยก็จะเป็นดินดานถูกปะคะ ดินดานปุ๊บ พอเริ่มมีอุณหภูมิแล้วก็เริ่มมีความดันเนี่ย ก็จะกลายเป็นหินชนวน ฟืบ ดานกลายเป็นชนวนนะ ทีนี้พอชนวนปุ๊บ มันก็ถูกแปรไปเรื่อยกลายเป็นหินชีสถูกปะ กลายเป็นหินชีส ดินดานแปรไปเป็นหินชนวน พอหินชนวนโดนความร้อนความดันอีกก็กลายเป็นหินชีสใช่ปะดังนั้นหินชีสแปรจากหินต้นกำเนิดคืออะไรคะ หินต้นกำเนิดของมันคือหินชนวนถูกปะ ถึงแม้หินชนวนจะเป็นหินแปรด้วยกันก็ตามนะ คือหินแปรมันสามารถเกิดได้จาก3แหล่งก็คือหิน อัคนี หินตะกอน แล้วก็หินแปรด้วยกันเองแปรมาเป็นหินแปรถูกปะ ดังนั้นหินชนวนก็จะแปรเป็นหินชีส พอหินชีสเกิดการ ความร้อนความดันมากๆ ก็จะกลายเป็น หินไนส์ ไนส์เกิดได้จาก2ประเภทก็คือเกิดจากหินชีสกับหินแกรนิตนะคะ โอเคนะ และทีนี้ อันนี้ก็คือหินฮอนเฟล ข้างบนคือหินฮอนเฟล หินฮอนเฟล ฮอนเฟล H O R N F E L S เนาะ หินฮอนเฟลก็คือเป็นหินไม่ไหม้ ก็คือเป็นหินที่โดนความร้อนพวกเนี้ย พวกมันจะเกิดตามหิน สมมติว่าเป็นแมกมาอย่างงี้ใช่ปะ มันก็เกิดตามการแปรสัมผัส ก็คือบริเวณที่สัมผัสกับแมกมาเลยเนี่ย ก็จะไหม้มากเลย ฟึบ ก็จะเป็นหินไม่ไหม้ ก็จะเรียกว่าฮอนเฟล โอเค ทีนี้หินที่โดนความดันมากๆ เราจะเรียกหินเน่านี้ว่าบลูชีส ก็จะโดดมีริ้วขนานมากเลย ก็จะโดนแรงอัดมาก อุณหภูมิไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่ โอเคนะ ดังนั้นหินชีสแปลจากหินชนวนใช่ไหมคะ โอเค แล้วชนวนแปลมาจากดินดานอีกทีเนาะ ดังนั้นหินชีสไม่ได้แปลมาจากหินดินดาน คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือข้อ3ค่ะ หินชีส แปลมาจากอะไรเอ่ย หินชีสแปลมาจากชนวนถูกไหม ไม่ใช่ดินดาน ดังนั้นหินต้นกำเนิดที่ถูกแปลสภาพไม่ถูกต้องก็คือข้อ3นั่นเอง เพราะหินชีสแปลจากหินชนวน โอเคค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ3นะคะ โอเคนะ ดังนั้น เรามาทวนกันว่าหินมีกี่ประเภท หินมี3ประเภทถูกไหม หินมีหินอัคนี หินตะกอน หินแปร หินแปรสามารถเกิดจากการแปรได้ทั้งจากหินอัคนี หินตะกอน หรือว่าหินแปรด้วยกันเองก็ตาม ฟึบ ทีนี้หินแปรมี2แบบ หินแปรมี2แบบถูกปะ 1คือการแปรแบบไพศาล ก็คือมีทั้งความร้อนความดัน ฟึบ เกิดการอัดของแผ่นเปลือกโลกอย่างนี้ แปรแบบไพศาลบริเวณกว้างใหญ่ ต่อไปเป็นการแปรแบบสัมผัส ก็คือพบเฉพาะผิวสัมผัสระหว่างแมกมากับหินชั้นเท่านั้นเอง หินที่มันเป็นชั้นหินเท่านั้นเอง ไม่ใช่หินชั้น โอเคนะ ก็จะเกิดการแปรเป็นความร้อน จะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความดันมาก จะเรียกว่าเป็นการแปรแบบสัมผัส จะไม่เกิดริ้วขนาน ถ้าเป็นการแปรแบบไพศาลจะเกิดริ้วขนานนะคะ โอเค และทีนี้ก็จะมีการแผนภาพนี้ฟึบซึ่งดินจะบอกได้ว่าดินดานพอเจอความร้อนและความดันมากขึ้นก็จะกลายเป็นชนวน เจอความร้อนกับความดันมากขึ้นอีกหินชนวนจะกลายแปรไปเป็นหินชีส พอเจอความดันความร้อนมากขึ้นไปอีกหน่อยนึงจะกลายเป็นหินไนส์ แล้วก็ มิกมาไทต์อันนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยพบเท่าไหร่จะค่อนข้างยากก็คือมีความร้อนสูงมากมีความดันสูงมากเลยโอเคนะ ดังนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ผิดถูกปะก็คือข้อหินชีสแปลจากหินดินดานมันต้องแปลจากชนวนดังนั้นข้อ4ตอบจากข้อ74ตอบข้อ3นะคะ